สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีคืนวันเสาร์ที่ 11 วันนี้ 11 11 พอดีเนาะ ใครชอบช้อปปิ้งก็น่าจะได้ส่วนลดเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนตลาดกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้าเราจะวางแผนเทรดยังไง สัปดาห์นี้ผมเปลี่ยนคู่นิดนึงนะ ผมคุย ทองคำนะครับ EU แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้วิเคราะห์น้ำมันกันนะครับ สลับกับ USD JPY นะ ก็ 3 คู่นะครับ น่าจะมีเวลาประมาณเท่านี้ ส่วนเพื่อนๆที่ติดตาม UJ อยู่นะ ก็ เดี๋ยว discuss กันสั้นๆก็ได้นะครับ ทางคอมเมนต์ก็ได้นะ เพราะว่า UJ มันยังไม่ค่อยมีอะไร ให้เปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทองคำก่อนนะครับ ก็จะโฟกัสที่ Technical Analysis นะ ส่วน Fundamental เพื่อนๆอัปเดตข่าวรายวัน จากสำนักวิเคราะห์ที่น่าเชื่อถือก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะ ไม่ได้ทำคลิปให้ ในแต่ละวันนะครับ ผมมองภาพรวมทั้งสัปดาห์ให้นะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ ก็ใช้ Minor Swing ตัวนี้พอนะ ทองคำนะครับ แนวรับสัปดาห์ที่แล้ว ทิ้งไว้จริงๆมันมี2ด่านนะ ผมลบออกไปตัวหนึ่งนะ 1962 ด่านที่ 1 มันย่อนิดเดียวนะครับ ใช้งานไปแล้วผมก็เลยลบออกนะ แนวรับที่ 2 ที่ให้ไว้สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ 1933 นะครับ เป็นแนวรับที่ เทสไปเมื่อคืนวันศุกร์นะ แล้วก็ค้างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้เป็น reference ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นโซน Fibo 38.2 ถามว่าเป็นด่านที่น่าสนใจไหม ที่จะทำให้เกิดการพักตัวคำตอบก็คือน่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะ แนวรับถัดไปถ้าหลุด 1933 มาจะอยู่ที่ประมาณ 1910 นะครับ Fibo 50.0 ในบรรดาแนวรับที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงที่ผมพูดที่ผมอธิบาย สัปดาห์ที่แล้วนะ 1910 เนี่ยจะเป็นด่านที่มีความแข็งแรงมากกว่า 1933 นะครับ โอเคนะ แต่ว่า 1933 ก็มีโอกาสพักตัวได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าด่านที่แข็งแรงกว่าก็คือ 1910 นะครับ ส่วนแนวรับที่อยู่ต่ำกว่า 1910 นะครับ ก็คือต่ำกว่า Fibo 50.0 เนี่ยก็ เป็น Fibo 61.8 เพื่อนๆก็กาง minor swing ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะได้ตามแนวเส้น Fibo 61.8 ที่ 1886 นะครับ แล้วก็ 78.6 88.6 อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะสำหรับแนวรับในสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะ ไม่ได้เปลี่ยนจากนี้นะ เพราะว่าสวิงเนี่ยไม่น่าจะสามารถทำลายได้ในสัปดาห์หน้านะครับ minor swing ขาขึ้นตัวนี้นะ คราวนี้เป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านเนี่ยใช้ minor swing ตัวนี้ก็พอนะครับ อันแนวต้านตัวนี้ที่ผมกาง minor swing มันจะไม่ได้แข็งแรงมากนะอันถ้าเพื่อนๆที่เทรดใน swing time frame 15 นาที 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ใช้แนวต้านตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสวิง4ชั่วโมงเดี๋ยวจะ พยายามให้ guideline ว่าน่าจะใช้ตรงไหนจะปลอดภัยที่สุดนะ แนวต้านแนวที่ 1 ก็ Fibo 23.6 นะครับ เดี๋ยวปรับเป็น time frame 1 ชั่วโมงนะ จะได้เห็น สวิงขึ้นสวิงลงที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แนวที่ 1 1951 นะครับ แนวที่2 Fibo 38.2 1962 นะครับ แล้วก็แนวที่ 3 เป็นแนวต้านที่ผมให้ความสำคัญนะครับ ที่ Fibo 50.0 นะ 1971 นะครับ โดยส่วนตัวมองว่าแนวต้านที่แข็งแรงในบรรดา 3 แนวที่ผมพูดมาเนี้ย ก็คือที่ Fibo 50.0 นะครับ 1971 ขึ้นมาถึงตรงนี้ยังไงก็มีการย่อพักตัวแน่นอนนะครับ ถัดไปก็จะเป็น 61.8 1980 นะครับ แล้วก็ โซนที่แข็งแรงอีกโซนหนึ่งนะ จะเป็น Fibo 78.6 นะครับ 1993 ประมาณนี้ ก็กลาง Fibo ตัวนี้ก็จะให้แนวต้านตามเส้นแนว Fibo ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์เนี่ยเขายังพักฐานได้ไม่ลึกนะ แล้วก็ทำ new low ใหม่ การหาแนวต้านเพื่อนๆกลาง Fibo ตามนะครับ แนวต้านมันจะตามแนวต้านตาม ระดับของฟิโบนัชชีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้คือแนวต้าน สรุปก็คือแนวต้านที่แนะนำนะครับ ที่มองว่ามันแข็งแรงที่สุดก็คือตรงนี้ Fibo 50.0 นะครับ ประมาณ 1971 ประมาณนี้ครับ คราวนี้มาดู indicator กันนะ ถ้าเพื่อนๆที่เปิดขา sell ไปแล้ว สัปดาห์ก่อนหน้านี้เรามองว่าทองคำเราน่าจะต้องโฟกัสที่ขา sell แล้วเพราะว่ามันมี Classic Divergence ในสวิง4ชั่วโมงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ถ้าได้ออเดอร์ขา sell แล้ว ถือต่อได้ไหมนะครับ เราดู indicator Day 1 ก่อนนะครับ Day 1 ตลาด กำลังปักหัวลงนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงโซน oversold นะ โอเคนะครับ ยังไม่ถึงดังนั้น ถ้าอ่านตลาดตามนี้มองว่าการพักฐานในสวิง4ชั่วโมงเนี่ยก็ยังสามารถที่จะลงมาต่อได้อีก สวิง4ชั่วโมงนะต้องเป็นการพักฐานสวิง4ชั่วโมงนะครับ คราวนี้มาดู 4 ชั่วโมงนะ 4 ชั่วโมงสภาวะตลาดเป็น convergence แต่ว่าลูกสุดท้ายตัวเนี้ย กำลังมีแนวโน้มที่จะให้เห็น classic divergence นะอาจจะเห็นอาจจะไม่ใช่ classic divergence ก็ได้นะ ก็ต้องตามต่อในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ ขา sell จะเริ่ม มอง cut กำไรนะครับ ปิดกำไรเมื่อ สวิง4ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆต้องเห็น Classic Divergence มาตรงเนี้ย ก็คอมเมนต์ว่าควรจะปิดกำไรขา sell ได้แล้วนะครับ หรืออย่างน้อยที่สุดก็เป้าไกลที่สุดของขา sell ก็คือประมาณ Fibo 50.0 ตรงนี้ครับ 1910 เป็นจุดปิดกำไร สุดท้ายนะครับ เพราะปกติแล้วมาถึง 50.0 เนี่ยเขาจะพักฐานแล้วก็อาจจะเป็น sideway เพื่อที่จะเลือกว่าจะ breakout 50 หรือว่าจะพักตัวเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้ คราวนี้ สวิง 4 ชั่วโมงมันยังไม่ชัดเจนว่าจะเห็น Classic Divergence ไหมนะครับ ดู 1 ชั่วโมงก่อนว่าเราเห็นอะไรนะ 1 ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้เป็น Classic Divergence รอบที่ 1 ตัวนี้นะครับ มีการพักตัวขึ้นไปนิดนึง ส่วนลูกสุดท้ายลูกที่ 2 กับลูกสุดท้ายกับลูกรองสุดท้ายเนี่ย มีความก้ำกึ่งอยู่ว่าจะเป็น Convergence หรือ Divergence ก็ต้องอ่านตลาดต่อในช่วงประมาณวันจันทร์วันอังคารนะครับ ถ้าเขาพักฐานขึ้นชันๆเนี่ย ตัวนี้อาจจะเป็น Classic Divergence แต่ถ้าเขาพักฐานเป็น Sideway ไปไหนได้ไม่ไกลเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็น Convergence แล้วก็ตลาดก็จะโดนทุบลงมาใหม่ ประมาณนี้ ดังนั้นอ่าน price action นะครับ สัปดาห์หน้าว่าประเมินสถานการณ์ว่ามันจะ พักฐานลึกหรือว่าจะโดนพักฐานนิดเดียวแล้วก็โดนทุบลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้คือ ทองคำสัปดาห์หน้าถ้าจะวางแผนเทรดก็จะประมาณนี้ โดยส่วนตัวมองว่าขา sell ยังเป็นต่อนะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะ คราวนี้ถ้าตัวเลข CPI ของอเมริกาออกมา มันทำให้ เขาเรียกอะไรอะ ไปกระทบกับ ตัวพันธบัตรนะครับ ตัวทองคำมันก็จะวิ่งตามทิศทางนั้น ดังนั้น ในช่วงวันจันทร์เนี่ยตลาดก็น่าจะยังไม่หวือหวาจนกว่าตัวเลข CPI จะออกในช่วงวันอังคาร ตลาดถึงจะเลือกทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ว่าจะเลือก Breakout Fibo 50.0 หรือจะเลือกพักฐานเป็นขาขึ้น ยังไงเทรดทองคำก็ดูทั้ง Technical กับ Fundamental นะครับ แล้วก็อธิบายมาหลายรอบแล้วว่า Fundamental ยังไงก็ชนะ Technical นะครับ คราวนี้เรามาดู EURUSD นะครับ อัปเดตแนวต้านให้ก่อนนะครับ ตอนนี้ ราคาโดนเบรกที่ Fibo 38.2 นะครับ 1.076 ตรงนี้ไม่ผ่านนะ ยังไม่ผ่านแล้วก็ ย่อตัว พักฐาน ผมมองว่าเป็นการย่อตัวพักฐานนะครับ เพื่อที่จะไปต่อ ถ้าหลุด 1.076 แนวต้านถัดไปจะเป็น 1.086 แล้วก็ 1.096 ประมาณนี้นะครับ แนวต้าน 3 แนว แต่มองว่าสัปดาห์หน้าก็ ถึง 1.086 นี่ก็เก่งแล้วนะครับ อันนี้คือแนวต้านใหญ่ๆ แนวต้านที่ผมให้ตรงนี้เป็นแนวต้านใน swing day นะ มีความแข็งแรงนะครับ ชนแล้วยังไงก็ โดนเบรกแน่นอนนะครับ ส่วนแนวรับ เพื่อนๆใช้ minor swing 2 ตัวนะครับสำหรับ แนวรับที่ จะใช้ในสัปดาห์หน้าใช้ 2 ตัวนี้นะครับ ทั้งนี้ก็คือมันจะทำให้เราหาแนวรับที่แข็งแรงแล้วก็ หาจุดเข้าถ้าจะเข้าออเดอร์หรือจะปิดกำไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แนวรับแนวที่ 1 ตอนนี้อยู่ที่ 38.2 นะยังไม่ผ่านด่านนี้ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ 38.2 เนี่ยอยู่ที่ 1.066 นะครับแนวรับ แต่ว่าแนวรับที่ผมมองว่าเป็นแนวรับที่แข็งแรงแล้วก็น่าสนใจนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะ มีอยู่ 3 แนวนะครับ Fibo 38.2 กับ 50.0 1.064 ตรงนี้ครับจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงอีกด่านหนึ่งนะ แล้วก็ถัดลงมาจากนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ครับ confluence กันของ 61.8 กับ 50.0 นะครับ อยู่ที่ 1.006 ประมาณนี้นะครับแนวรับแนวถัดมานะ แล้วก็ ถัดมาที่น่าสนใจเป็นแนวรับที่แข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับมี confluence กันที่ 78.6 กับ 61.8 นะ ก็ประมาณ 1.057 ตีตัวเลขกลมๆให้ประมาณนี้นะครับ ก็มองว่าแนวรับ ที่ให้ทั้งหมด 1 2 3 แนวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอสำหรับใช้งานในสัปดาห์หน้า ประมาณนี้นะครับ โอเคคราวนี้เรามาดู indicator กันก่อน ว่าตลาดจะมีแรงขึ้นได้ไหมนะครับ ตอนนี้ใน Swing Day นะครับ มันถึง Overbought นะครับแล้วก็ตัว MACD ขึ้นมาอยู่เหนือเส้น 00 แล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ใน Swing Day 1 นะครับ Swing 4 ชั่วโมง ผมมองว่ามันเป็นการพักฐานโดยส่วนตัวผมนะ มันอาจจะผิดก็ได้นะแต่ว่าโดยปกติแล้วลักษณะโครงสร้าง ในสวิง4ชั่วโมงแบบนี้มันเป็นการพักฐานเพื่อที่จะไปต่อครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ตัว Sto อยู่ที่โซน oversold แล้วก็ MACD เกลี่ยเข้าใกล้ 00 ตลาดขาขึ้นในสวิง4ชั่วโมงยังไม่เห็น Classic Divergence นะครับอันนี้คือถ้าอ่านตามเทคนิคแบบนี้ก็หมายความว่า เขามีโอกาสที่จะ ดีดขึ้นไปทำ New High คือ Breakout ตัวนี้ทำ New High แล้วก็ เพื่อนๆจะเห็น Classic Divergence ตัวนี้โผล่มานะครับดังนั้นขาขึ้นก็อาจจะเริ่มหมดแรงนะ โดยส่วนตัวก็มองว่า EU เทรดได้ทั้ง2หน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เทคนิคอะไรแล้วก็ เราเข้าตามแนวรับแนวต้านที่เหมาะสมเสร็จแล้วเราก็อ่าน price action ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการ โดน reject หรือว่าเป็นการพักฐานประมาณนี้นะครับ คราวนี้ภาพใหญ่ๆของ EURUSD ผมมองไว้แบบนี้นะครับ ใน Swing Day เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการพักฐาน ใน Time Frame Day เมื่อมันพักฐานจบซึ่งอาจจะจบที่ 1.076 หรืออาจจะจบที่ Fibo 50.0 ประมาณ 1.086 ประมาณนี้ครับ มันจะลงต่อครับมันจะลงต่อนะ ใน swing day เป็นการพักฐาน แต่ว่าในสวิง4ชั่วโมงเนี่ย มันยังขึ้นได้อยู่ด้วยเหตุผลว่าทางเทคนิคตัว Classic Divergence H4 มันยังไม่เห็นนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องดู2 time frame นี้ให้ดีๆนะ เมื่อไหร่ที่การพักฐานใน swing day มันจบอะครับ มันก็จะโดน ตบลงมาใหม่นะครับ ระวังตรงนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมมองว่ามันยังไม่จบ แต่ว่ามันใกล้จะจบแล้วใน swing day ตัวนี้นะครับ ส่วน ถ้าจะ น่ากลัวว่ามันจะโดนทุบลงมาแบบไกลๆอีกรอบนึงเนี่ย ก็ให้ไปส่องที่ time frame 4 ชั่วโมงครับ ถ้า time frame 4 ชั่วโมงใน สวิงขึ้นตัวนี้ครับ มันเริ่มเห็น Classic Divergence ลูกเนี้ย ลูกที่กำลังมีโอกาสที่จะเกิดถัดไปเนี่ย ก็ ขา buy ก็อาจจะต้องปรับมุมมองโฟกัสมาเล่นขา sell แทนนะครับ โดยที่ผมมองแนวต้านที่แข็งแรงเอาไว้ 2 แนวนะ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมมองไว้ที่ Fibo 50.0 ก็คือที่ประมาณ 1.086 ด่านที่ 1 แล้วก็ Fibo 61.8 ประมาณ 1.095 ตอนนี้เราอ่าน indicator ได้ตามนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูน้ำมันนะครับ ตัวน้ำมันผมจะไม่ค่อยได้ตาม fundamental เท่าไหร่ ดังนั้นเพื่อนๆเอาไอเดียในเรื่องของเทคนิคนะครับ แล้วก็แนวรับแนวต้านที่ผม เสนอนะ ก็เอาไปพิจารณานะครับ แต่ว่า ชี้แจงไว้ก่อนนะว่าผมจะไม่ค่อยเทรดน้ำมัน เพราะว่าผมขี้เกียจไปตาม fundamental ในหลายๆคู่สกุลเงินนะครับ ก็จะให้เป็น guideline ในเรื่องของตำแหน่งแนวรับแนวต้านอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับ ดูแนวรับก่อนนะครับ ผมขยายใช้ swing day นะ แนวรับที่เขาเบรกอยู่ตอนนี้อยู่ที่ Fibo 61.8 นะครับ ใน swing day นะขาขึ้นตัวนี้นะครับ 75.97 โดนเบรกตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับ แนวรับถัดลงมาจะเป็นผมขีดเส้นสีเขียวเส้นนี้เอาไว้ให้ด้วย เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันมายังไงนะครับ 72.6 แล้วก็ 70.7 ประมาณนี้ครับ แนวรับถัดลงมาข้างล่างนะ แล้วก็มาอยู่ที่ Fibo 88.6 ประมาณ 67.56 อันนี้เป็น แนวรับใน swing day นะครับ ให้ไว้ 3 แนวนะ คราวนี้เมื่อกี้ อธิบายไปว่า 72.56 ที่ขีดเส้นสีเขียวนี้มายังไงนะ ก็ใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือที่มานะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมตรงนี้ครับ มันคือ Fibo 161.8 ของ minor swing ตัวนี้นะผมกางให้ดูแล้วนะครับ ส่วน Fibo 200 จะอยู่ที่ 72.5 72.4 แถวๆนี้นะครับ ดังนั้นก็เลยมองว่าแนวรับถัดไปเนี่ย ที่จะต้องเบรกก่อนแน่ๆ ก็คือที่ Fibo 200 ครับ ประมาณ 72.4 ก่อนที่จะถึง Fibo 78.6 ของ Major Swing ขาขึ้นที่ 70.7 อันแนวรับก็จะประมาณนี้ ก็เลยมองว่าตรงนี้ก็ใช้เป็นโซนของแนวรับได้นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนแนวต้านเอาตรงไหนดี ผมให้ใช้ 2 ตัว ตัวนี้เป็นตัวที่ 1 แต่ตัวนี้มันจะไม่สวย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ต่ำสุดของ minor swing ขาลงตัวนี้หรือยัง นะเราก็เลย มันก็จะได้เส้นมาแบบนี้มันอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าในสัปดาห์หน้าเขาทำ low ใหม่ ทำ low ใหม่ โดยที่ยังไม่เกิดการสวิงพักตัวเนี่ย เพื่อนๆก็ กาง Fibo ตัวนี้ตามนะครับ แนวต้านมันก็จะเปลี่ยนไปนะ อันนี้ผมทำที่ swing day ให้ดูนะครับ ลองกางตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ใช้สูงสุดเลยลงมาที่ข้างล่าง เราจะเห็นว่าแนวต้านตรงที่อยู่โซนข้างล่างเนี่ยมันไม่มี confluence กันเลย มันไม่ค่อยสวย มันมีโซนเดียวที่มัน confluence กันอยู่ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ครับ Fibo 38 กับ 50.0 นะครับ ตรงนี้ จะเป็นแนวต้านใหญ่นะที่ 82.9 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แนวที่ 2 จะเป็น 85.3 ประมาณนี้ครับ ถัดขึ้นไปก็จะเป็น 87.68 ประมาณนี้ คือแนวต้านที่ผมให้ความสำคัญมันจะเป็นแนวต้านที่มีความซ้อนทับกันของ minor swing 2 ตัวนี้นะ ก็จะเป็น 3 แนวประมาณนี้นะครับ ถ้าฟังไม่ทันก็ ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะครับ มันจะไม่เปลี่ยน ส่วนถ้าเพื่อนๆที่เทรดแบบ time frame เล็กๆเนี่ย การใช้ minor swing ตัวใหญ่ตัวนี้มันเป็น guideline นะ แต่ถ้าเทรด ที่ time frame 30 นาที 1 ชั่วโมง ซึ่งปกติผมจะไม่แนะนำนะ ทองคำควรน้ำมันเนี่ยควรจะใช้สวิง 4 ชั่วโมงขึ้นไป จะมีความแม่นยำสูงนะครับ ก็ใช้ minor swing ล่าสุดตัวนี้ก็ได้ตัวเดียว แล้วก็อย่าลืมว่าแนวต้านที่ให้ไว้เมื่อกี้ 3 แนวตรงนี้จะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะครับ น่าสนใจ ส่วนแนวต้านขนาดเล็กก็ minor swing ตัวนี้มันจะบอกเราอยู่แล้วว่าโซนที่ 1 คือตรงนี้ Fibo 38.2 นะครับ ประมาณ 81.2 ตรงนี้ก็ แข็งแรงระดับหนึ่งในสวิง 1 ชั่วโมงนะสวิง 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แนวต้านเล็กๆ อีกแนวหนึ่งที่ยังไม่ถึงนะครับ เป็น Fibo 23.6 ก็จะประมาณ 78.9 เราจะใช้แนวต้านไหนในการเทรดขึ้นอยู่กับ time frame ที่เพื่อนๆเทรดนะครับ ถ้าเพื่อนๆเทรด time frame 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้สวิงตัวนี้ เป็นตำแหน่งแนวต้านได้ แต่ถ้ามีเวลาน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามานั่งดูน้ำมัน ทุกๆชั่วโมงนะ ก็เทรดสวิง 4 ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆเทรดใน time frame สวิง 4 ชั่วโมง ก็ อยากจะแนะนำให้ใช้แนวต้าน 2 ตัว confluence กัน อย่างน้อยที่สุด ถ้าจะเข้า sell ต่อก็ควรจะพักฐานถึงประมาณ Fibo 38.2 ตัวเนี้ยของ minor swing ตัวนี้นะครับ ที่ 81.25 ประมาณนี้ครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นแนวต้านที่มันมี confluence กันที่พูดไปแล้วประมาณ ก็อันนี้คือ technical analysis ของน้ำมันนะครับ ส่วนประเด็นของ fundamental ก็คงหนีไม่พ้น 2 อย่างก็คือเรื่องของสงครามแล้วก็ตัวเลข CPI ในสัปดาห์หน้านะครับ เพราะว่าตัวเลข CPI เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าตลาดหุ้นเศรษฐกิจมันจะฟื้นได้ไม่ฟื้นได้นะถ้าตลาดหุ้นมันฟื้นเศรษฐกิจมันฟื้นได้ น้ำมันมันก็จะได้รับผลในเชิงบวกก็คือมันก็จะขึ้นได้ แต่ถ้ามันยังอึมครึมแล้วก็อะไรอะสงครามมันไม่มีโอกาสที่จะคลี่คลาย แล้วก็มันทำให้การพัฒนาต่างๆ รวมถึงตลาดหุ้นมันไม่สามารถที่จะเขียวได้เนี่ย ก็มันก็เป็นจุดเสี่ยงของน้ำมันที่จะต้องโดนกดดันอยู่แล้ว ส่วนอีกประเด็นหนึ่งถ้ามันจะแพงขึ้นได้ก็คือประเทศที่ผลิตน้ำมันลดกำลังการผลิตก็ประมาณนี้มันก็จะทำให้ demand supply ในตลาดมันเปลี่ยน ซึ่งปัจจัยพวกนี้เราเวลาที่เราเทรด commodity asset พวกนี้ครับเราจะต้องติดตามทุกวันทุกวันเราถึงจะมองทิศทางของตลาดได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ